คนที่ไม่มีทักษะการวาดรูปนั้น
เฮ้ยอันเนี้ยมันจะสนุกตรงเนี้ยแหละ <chuckles>
นะ หนูเป็นต้น
จะสนุกตรงที่เราวาดรูปกันห่วยเนี่ยแหละ
อืม
ครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แผ่นรองเมาส์ก่อน
<chuckles>
เออต้องเกี่ยวกับที่แผนรองเมาส์ก่อน
โอ้โฮ เขียนประโยค
เขียนประโยคว่ะ
<chuckles> พี่ก็ได้แล้ว <clears throat> กูจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เห็น What the
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
fuck
ของใครวะเนี่ย ใครหิวหรือเปล่า
ไอ้เชื่อเดี๋ยวโอ้โหกูจะโอ้โหตายตาย
โอ้โหกูอยากได้ดินสอเลยอะ
เออ อะไรอ่ะโอ้เดี๋ยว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 
<chuckles> เออ โอ้
อ่า
ย
เออ เชี่ย โอ้โหไม่ได้วาดรูปมานาน
อะ อาโน อาโน
I know.
เชี่ย อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย <chuckles>
ชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
อะไรยังไงวะ
กูวาดไม่ทันแล้วอ่ะกูไม่รู้จะวาดยังไงอ่ะ
มันมีเวลาเปล่าวะ
มีด้านท้ายวนไม่เห็นเหรอพี่
มี
ไหนอะ อ๋อที่เป็นหมุนหมุนอยู่นั่นนะ
ใช่ใช่
มันหลักการทำงานมันเหมือน Paint ป่ะ
อ่า
แบบว่าเวลาถมสีแบบอะไรอย่างเงี้ยทำได้เหมือน Paint เลยใช่ไหม
อา
โอเค
เชื่อเดี๋ยวโอ้ยกูจะวาดยังไงดีวันนี้
เฮ้ยบ้า
เสร็จแล้วเหรอ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ <laughs> ไม่เสร็จอะแล้ววาดแล้วกูวาดอะไรเนี่ยกูวาดอะไรของกูเนี่ย
<coughs> อืมเสร็จก็เสร็จ
ที่กูคิดไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวเหี้ย
<laughs>
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
เอ
เออ
เอ้ย
อะไรวะน่ะ
อ
ให้พิมพ์อธิบาย
อ๋อ อ่า
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฟีน่าน่าจะโดนของอ่านแน่ๆเลยอ่ะ
ใครวาดรูปนี้มึงพูด <chuckles>
<giggles>
ใครวาดใครได้ของอัดไปขอโทษครับ
เออกูตอบแล้ว นึกไม่ออกจริงๆว่ะ
คือไม่รู้จะวาดยังไงอ่ะดูไม่รู้จะวาดยังไงจริง
พี่ไม่ทัน
ๆโอ้
อะอะไรวะเนี่ย
อ่าฮะ เอ่อ
โอ้โห
เอ่อ ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใครมันตั้งคำถามนี้วะเนี่ย ใครมันตั้งโจทย์นี้วะเย็ดเข้ เออ กูปวดหัวมากเลย
<chuckles> อืม
อ่ะกูไปแบบเหี้ยๆเลย
<laughs> นี่ก็พีคมากเลยเนี่ย เดี๋ยวคุณทำอะไรลงไปเนี่ย อันไหน
อันไหนไม่รู้เลยเนี่ย
เนี่ย ไม่ใช่
What the fuck?
อะไร อ่ะ
What the อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ฮะ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
อ่า
อะไรวะ อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรวะ
นี่เหรอใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยว
ใครได้ไปก็
<chuckles> มาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเดี๋ยวมันจะนำเสนอยังไง
ไอ้เหี้ย ลายของกูมากเลยอ่ะ
เออ
เออวาดรูปไม่เป็น
ของอาร์ม
คือ
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก
กูว่า <chuckles>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
เห็นแล้วว่ากูว่าอะไร
แล้วก็ต่ายวาด
มีหมูสับด้วยเหรอนี่
ไป
อือ
เฮ้ย
คืออันนี้ได้เว้ยล่ะก็บอกกะเพรา
เขาว่าน่ารักเลย
กะเพราไข่ดาว
ไข่ดาว
มึงหมูสับอะใครจะไปได้วะ
แล้วดู
แล้ว
เออ
ดูฟีน่านะ
คือ
แล้วดูฟีน่านะ อะไร
What?
อะไร
ชอบชอบ
อะไรแล้วดูกูต้องตอบอะไร
ข้าวไก่วงดาว
<laughs>
เหี้ย
ว่าไม่ออก
ข้าวไก่หลวงดาว
ไอ้เหี้ยคือกูตามภาพเลยอ่ะ กูตามภาพเลยมึงดู ต้นอะไรก็ไม่รู้กับไก่กับศูนย์กับดาว <chuckles> กูไปตามภาพเลยอ่ะ
<chuckles>
ของกระต่าย
ไอติมสายรุ้งยูนิคอร์น
<laughs>
อ๋อไอติมสายลุงยูนิคอร์นไอชิบหายไอติม rainbow
ภาพเลย
อ้าวก็เรนโบว์สายรุ้งไปไอ้สัตว์
<laughs>
<chuckles>
แล้วดูพยายามดิไอติมมีเขา
ไอติมเรนโบว์มีเขา
rainbow
<laughs>
บอกว่าแรกก็ว่าด้วยดูไอติมมีเขา rainbow ไอติมมีเขา rainbow
<laughs>
ไอติมปีศาจบูดและตายห่า
โคตรพังเลย
อะไรวะน่ะ
โอ้ยหายใจไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ไอติม
ไอ้เหี้ยสำลักบุหรี่เลย
<giggles>
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
เอามาของกู
หมีถือเบ็ดตกปลา
หมีถือเบ็ดตกปลา
มี แล้วมีหายไปไหนไอ้โอ้
ก็ดูเขาดิน่ะเห็นเปล่า
เอ้ยก็ถูกนะ แล้วไปวง
เบ็ดตก
ใช่
เลยกลายเป็นโฟกัสเป็นเบ็ดตกปลาแทน
ปลา
เออ ก็เขียนว่าไปตกปลา
อาคราวนี้ไปไกล <chuckles> เหี้ยก็ถูกแต่แบบหมีกูหายไป
มีหาย
คันเบ็ดตกปลา
แล้ว
<chuckles> ตกปลา
ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วหมีหายไปไหนหมีที่มันถืออยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแล้วแบบฟีน่าอุตส่าห์วาดหมีแบบน่ารักอะแต่เสือกไปวงเบ็ดตกปลา
จะไปบุกอ้าวเราก็นึกว่าอ๋อหมายถึงเบ็ดตกปลาสินะ
ให้หนูไปวงทำไมอะลูก
หมีถือเบ็ดเออว่ะ
ของฟีน่า
<chuckles>
พี่ปิ๊กตบอาร์ม
เอออันเนี้ย
เดี๋ยว
อาจจะวาดยังไงอาจ
มา
แล้วดูมารุมันวาดให้กูนะ
จะวาดยังไง
<giggles>
กูต้องทำยังไงอ่ะ
ก่อนว่าอัดวาดไม่ทันไงอ่ะขอโทษ
คนผลักกัน
อ๋ออีคนผลักกันคืออันนี้เหรอเนี่ย
ขอโทษนะขอ
วาดถูกต้องด้วย <chuckles>
ผลักแบบโกรธโกรธ
<laughs>
คือเข้าใจอารมณ์ป่ะตอนนั้นอะแล้วกูต้องตบคือจะทำไงให้มันรู้สึกว่าตบอะกูไม่รู้ไงคือกู
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหล
<chuckles>
ไหนของมัน
ขอโทษที่พี่ขอโทษ
เหนื่อยมาก เออมารู้ว่า
เด็กดอก
ไม่ทัน
เด็กดอก
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยอันเนี้ยหนูพิมพ์ไม่ทัน
ตอนแรกที่กูคิดตอนแรกที่กูคิดอย่างนี้เลยเว้ย
อันเนี้ยหนูพิมพ์
พี่
อ่าดู
ไม่ทันหนู
ปิ๊กหน้าเอ
พี่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอกูไม่รู้เรื่องแล้วดูกูวาดนะ
หนูว่าพี่ปิ๊กนาดอก
แล้วแล้วเดี๋ยวดูนะ ยัง
กูก็ไม่รู้
พี่ฟีน่าพี่ฟีน่าเอคืออะไรอะลูก
กูก็วาดพี่ปิ๊กหน้าเออย่างเงี้ย
คนกรุ๊ปเลือดเอ
<laughs>
<laughs> เหี้ย
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ย โอ้ย เยอะ
<chuckles>
ไปแล้ว
ต้องมีส่วนตัวแล้วล่ะ
เออลอง ไปลองโหมดอื่นดิมีอะไรอะของเลียนแบบอะไรอะ
เอามากินปิก
ของเลียนแบบ
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจนะว่าพัง
เฮ้ยนะ
ว่าพังแน่น่าสนใจ
โอ้ยเหนื่อย
ไปเลยครับ
<laughs> ไม่พร้อมเลยกูเนี่ย
เฮ้ย
แล้วภาพมันกาก
เฮ้ยอ๋อมันเวลานาน
อ๋อ
โอ้โฮ กูขอโทษล่วงหน้าเลยใครที่วาดต่อของกูเนี่ย อืม <coughs> เสร็จเลยแล้วกัน
เสร็จก็ได้วะ <chuckles>
หนูก็เสร็จแล้ว
กลัวกลัวออกมาแบบ masterpiece อะ
เฮ้ย มันไม่ได้จะขนาดนั้น
ไอ้สัตว์
ไม่ขนาดนั้นธรรมดา
ถ้าออกมา masterpiece นี่ช็อกเลยนะ
เด้อ
ไอ้เหี้ยนี่กูว่าตัวอะไรลงไป ไอ้เหี้ย
โอ้โหของใครเนี่ยกูอยากตบ เล่นสเกลใหญ่มากเลยอะ ไอ้เหี้ยคือรูปก็ส่วนหนึ่งนะสีที่ใช้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม ฉิบหายแล้ว ของใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โอ๊ยวาดไม่ทัน
เวลา เวลาอันมหาศาลที่ให้มานั้น เป็นลมเลย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยังวาดไม่ครบเลย ไอ้เหี้ย
เนี่ย <laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้
อุ๊ย
โอ้โฮ
สัตว์เลย
ไม่ทันน่ะ
ขาดมือด้วยไอ้เหี้ยกูพูดเลย
<chuckles> นี่โคตรโคตรแบบ ไม่ทันแบบไม่ทันเลยอะ
เออ ไม่ทันน่ะ
<chuckles>
ยิ่งคนวาดรูป
เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อจะไม่ทันแล้ว
เฮ้ยลืมไปเลยว่าเวลามันนับไอ้เหี้ย
เชี่ยเวลามันนับเดี๋ยว
อืม
โอ้จีซัส
ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ ใช่นะเดี๋ยว
เฮ้ยมันจะหมดแล้วด้วยอ่ะไม่ได้ทำเหี้ยเลยนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกู มันนึงคนนึงว้าว
ไปแล้ว
เดี๋ยว อย่างวะ
เดี๋ยว
อืมรูปเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งขำเส้น
<chuckles>
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันวาดยังไงวะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยโอ้โหเวลาคุณพระ
อุ๊ย เสร็จแล้วเหรอ? โอ๊ยกูวาดไม่ทันสักอัน
อ่า
<laughs>
โอ๊ย เหี้ยอะไรเนี่ย
What the fuck is this
โอ้โฮ
อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว กูอยากได้เมาส์ปากกา
<chuckles> เออมือแข็งวาดไม่ออกเลยเมาส์หนูเนี่ย
อืม
กูไม่วาดแล้วกูไม่วาดแล้ว
ไอ้ทั้งอย่างนี้ไอ้เหี้ย อ่ะเรามาดูกันนะครับ
เออ
เรามาดูกันนะครับ
กูวาดไม่ทัน
อืม
เราเริ่มนะครับของ TheARMS นะครับ
ไอ้ชิบหา ย
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เอามันวาด
อะไรซุปเปอร์ไซย่า
เอาวาดดีนะแล้วดูอัดวาดแล้วดูอัดวาดวาดไม่ทัน
แล้ว
กูว่าแล้ว
<coughs>
ไอ้เหี้ย
อุ๊ย
อ่านว่าไม่ทันคือไม่รู้ว่าเวลารับอยู่ก็เลยดูรายละเอียดอยู่
เนี่ยแล้วมึงดูว่ามันถึงตอนท้ายมันเป็นยังไง
ตาอย่างยาวอะ อันนี้ไม่มีหน้าเลย
ไม่น่าเลยเนาะ ไปไกล
โอ๊ย
ชอบชอบชอบ
ไอ้เหี้ยจากซุปเปอร์ไซย่ากลายเป็นไอติมโคน
<laughs> ละลาย
ไอ้เหี้ย
ละลายออกตูดด้วย
คืออ่าน
แม่จ๋า
วาดไม่ทันเว้ยเพราะจำรายจำเดียวไม่ได้
หนูปวดท้อง
โอ้ย แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ
<chuckles> จากซุปเปอร์ไซย่ากลายเป็นไอติมโคน <chuckles>
โอ้โหนี่ไง
โอ้อ๋อ
นี่ไง
อันนี้คือชั่นเหรอไอ้
ขวดยาเหรอ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วคืออะไรเนี่ย
เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ยมันมีตัวเปิดยากเนี่ย
กู
กูจำได้แค่นี้
เนี่ยนี่เนี่ย
<laughs> ระเบิด
และนี่เว้ย
ไอ้เหี้ย
กูว่าเป็นระเบิดแน่
นี่คือสิ่งที่กูได้รับมาเว้ย
แล้วเดี๋ยวดูผมแล้วเดี๋ยวดูผมคืออ่ะ เนี่ยนะ
กูเอาแบบเหมือนๆเลย
เนี่ยเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวดูฟีน่าดูฟีน่าฟีน่าว่าของผมแค่
ระเบิด
แล้วผมก็รู้ว่าคืออะไรแล้วอ่ะก็ว่าแล้วเขื่อนก็
อะไรวะ
กลายเป็นแอปเปิ้ล
คืออะไรวะ
กลายเป็นแอปเปิลจาก potion กลายเป็นแอปเปิล
มันเป็นลายแดงเหมือนกันนี่อ่ะ
<laughs>
แล้วไอ้ข้างบนน่ะคืออะไรกูก็ไม่รู้อ่ะกูก็
โอ
คือ OIDD วะคืออะไรวะกูก็ไม่รู้ไอ้เนี่ย
้ กูผิดเองที่วาดเลขศูนย์ตรงท้ายมันเบี้ยวไอ้เหี้ย
อธิบายของธนบัตร potion นี้หน่อย
เดี๋ยวเอาขอถามครับแรกอะไรโดนใจให้วาด
รู้สึกต้องการหิว
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วจะตาย
อันเนี้ย
<laughs>
พี่ปิ๊กอ่ะ พี่ว่าโดเรมอนมาดีนะคืออาจจะวาดไม่ทันเลย
เออหนูก็วาดไม่ทันนะ
คือกลายเป็นว่าโดเรมอนคือ
กลายเป็นไอ้เหี้ยกลายเป็นอมองอัส
โอ๊ยโอ๊ยหายใจไม่ทันแล้วนะโอ๊ย
หนูก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย
แล้วฟีน่าวาดถูกฟีน่าวาดแต่ดูอัดวาดนะคืออัดมาแค่ครึ่งตัว อัดมาแค่ครึ่งตัว
ไอ้เหี้ยมารู้โคตรทำร้ายอาร์มเลย
มึงว่าของมึงพีคเลยใช่ไหม ดูของกู กูยังตีกรอบไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเฮียกูจะอ้วกเฮียกูจะอ้วก
กูยังตีกรอบไม่เสร็จเลยอะโอ้
แต่มึงรู้ใช่ไหมว่าโดเรมอนเนี่ยมัน
ดูรู้ตรงกระเป๋าอ่ะ
มากไม่ทัน
เฮีย
โอ้
อืม
โอ้น้ำตาเล็ด
ไปของหนูแล้ว ต่อไปของหนูแล้ว
น้ำตาเล็ด อะไรอ่ะของหนูเป็นอะไรอ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวดู
แล้วเดี๋ยวดูนะ
นี่
แล้วเดี๋ยวดูพี่วาดแล้วเดี๋ยวดูพี่วาด
กูยังจับกูจำได้แค่นี้
เฮ้ยได้อยู่
ไม่
เออยังเหมือนอยู่
พี่ยังดีของพี่พี่ยังดีดูของอัดดูของอัด
อะไร
แล้วพี่
ไอ้เหี้ยตีเส้นไม่ครบ
กูอ่ะ กูอ่ะทำเหมือนมึงทุกอย่างเลย
ตูด
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันมาจากพี่อาร์มนี่เอง
ไม่มันผิดที่มารู้เว้ย มารู้ว่าตีเส้นมันตัดเส้นขาด
ไม่ คือใช่พี่อะตอนที่ขาดไว้พี่แล้วคืออัดพยายามลงนะคือมันทำไม่ได้อ่ะแล้วแบบพอไปฟ้าทั้งอันเลยดิเงี้ย
มารู้มันใช้ Command Windows ได้ด้วย Ctrl C พวกอะไรพวกอย่างเงี้ย
เออไม่
กด undo กดอะไรพวกเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เออ Ctrl Z อ่ะเออ
ไม่รู้ ไง ผมว่ากดอันดูข้างในอย่างเดียวเลย
อืม
โอ้
เอ้ย
อ๋อนี่แมวเหรอเนี่ย
โหไอ้เหี้ย
โคตรน่ารัก
มาตอนแรกโคตรดีเลยอ่ะ
อันที่สองก็เริ่มเพี้ยน
เออแล้วดูสิ่งที่กูได้รับ
<chuckles> เอาแค่นี้
มันอาจจะผิดที่ผม
อันนี้ว่ายากแล้ว
รู้สึก ผม ว่าเวลามันน้อยเกินไป ผมว่าเวลามันน้อย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกลายเป็นดิจิมอนไปแล้วอ่ะ
หนูนึกว่าหนูเว้ยกำลังจะว่าหนู
แมว
ไอ้เหี้ยเป็นหนู
แมวของกูหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมว่าเวลามันน้อยเกินไป
แล้วก็ตายส่งให้กูมา กูต้องทำยังไงต่อ
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เหี้ยน้ำตาเล็ดโอ้
ของกูกลายเป็นเต่าทะเลทรายไปเลยอ่ะ
ละลายไปแล้วมันละลาย
ไอ้เหี้ยหางก็หาย
โอ้
เออเหนื่อย
ไม่เจอโอ้
ครบครบ
โอ้ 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 เนี่ย โอ้
<coughs>
นี่นะวันนี้วันศุกร์
โอ้
เออ
งั้นฟ้า
โอ้
ฟ้าในประเทศอาร์มแน่นอน
เออ
โอ้
ขำดังขนาดนี้
โอ้
หายใจไม่ทันดิอ่ะ
กู สงสารแม่ต้องมานั่งฟังเสียงขำกูตอนเที่ยงคืน
อืม
ชั้นล่างชั้นบนอะไรกันวะเนี่ย
เออ
โอ้ยร้อน มันร้อนงี้วะแอร์25เนี่ย
เออ
เฮ้ยเปิดพัดลมแป๊บ
เออ เออ เนี่ยมันเขียนว่าทุกการกระทำล้วนเป็นปริศนาภาพวาดและประโยคต่างๆจะถูกซ่อนไว้ในระหว่างการเล่นเกมเออลองไหม
ยังไง
ได้ครับพี่
ยังไงวะอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องลองดู
ไม่รู้ลองเข้าไปดู
โหมันใช่นี่ป่ะที่ว่าเราจะมองไม่เห็นเส้นตัวเองอะ
โหจริงป่ะ
เฮ้ย
อันนั้นมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรออันนั้นมัน
เออเอา
โอ้โหมันเขียนเป็นรหัสเลย
ไม่มึงเปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทยมันจะเขียนได้
อ๋อ
มารู้ต้องใจเย็น
<coughs> ไม่ต้องไม่เอายากไม่เอายาก <laughs> ไม่เอายาก
เราเล่นง่ายเล่นง่าย
เออต้องตั้งโจทย์ง่าย
ง่ายง่ายปะวะ
เอา ตาย
อ้าวชิบหายแล้ว
โจทย์ยากเกิน ไม่ไหว
ง่ายปะวะ ง่ายปะวะ
อันนี้แรกง่ายปะวะ
โอ้โห
What the frick
ฮะ โอ้โหใครตั้งโจทย์
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเมาส์แม่ง
ใครตั้งโจทย์นี้วะ
<coughs> เมาส์แม่งดีเลย์ด้วยอ่ะ
เชี่ยใครตั้งโจทย์นี้วะวาดไงอะ เดี๋ยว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 
โอ้ไอ้เหี้ยเส้นแม่งหายจริงด้วย
โอ้ยเชื่อ
เดี๋ยวนะคือมองเห็นเส้นก่อนไหมอะผมยังไม่ได้ลงอะ
เดี๋ยวนะ เห็นตอนลาก
โอ้โห แล้วมันย้อนกลับได้ปะ
ไม่ได้มั้ง
ได้ย้อนกลับได้แต่ว่าก็ต้องเดาว่าไอ้เส้นเมื่อตะเกียมันอยู่ตรงไหน
เออ
เออ
โอเคกูแค่นี้แหละกูว่ามันต้องออกมาเหี้ยมากแน่ๆ
โอเค
อืมพอไอ้เหี้ย
<coughs> ส่งกันบ้าน
<laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไม่รู้เลย
เนี่ย โหมดนี้กูมอง
โหมดนี้มันน่าจะเป็นโหมดของคนที่เล่นอนุนจนเบื่อแล้วอะ
ไอ้เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วแบบ มันเฟดไปเร็วมากอะ
เออเร็วเร็ว
แอดวาน
เหลืออีกสองคนเหลืออีกคนหนึ่ง
เฮียลูกกูโดนเละมากแน่ๆ
อืม ตั้งโจทย์ไปแล้วไงบอกตั้งโจทย์ง่ายๆเอาแล้วกดไปแล้วด้วย
มันแก้ไขได้ไหมลูก
โอ้โห
เอาได้อะ
อุ้ยงั้นมองไม่เห็นแน่เลยอ่ะเมื่อกี้
แล้วอะไรอะอะไรคือสีดำนี่วะอะไรคือสีดำ
อ๋อพี่อาจภาพ
What
อืม
หนูแน่เลยเมื่อกี้หนูลืมเปลี่ยนสี
ไอ้เหี้ย
ปากกาแน่เลยเป็นสีขาว
แล้ว
เออว่ะ
ก็เลยเอาผมสีดำ
กูจะรู้
กูก็ไม่ได้เปลี่ยนสีนี่ว่ะ
ใส่ไป ลืมดูอ่ะ อะไรวะ
เราจะอธิบายคนต่อไปยังไงวะเนี่ย
กูแบบกูอธิบายแบบช่วยสุดๆละ
อะไรครับเนี่ย
What the freak
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงวะ อ่า Jesus Christ
อะไรครับเนี่ย
ของกูแน่ๆเลยสัตว์
อะไรครับเนี่ย กูทำได้แค่นี้จริงๆ กูส่งกันบ้านแล้ว กูยอมติดศูนย์
<coughs> ลืมเปลี่ยนสีปากกา <laughs> แล้วถมสีขาวไปไงก็เลยถมดำเข้าไป
อืมกูส่งเลยแล้วกัน <coughs>
<laughs>
กูส่ง
<laughs>
กูส่งพร้อมกับ
แล้วเดี๋ยวเราทุกคนจะเห็นภาพของตัวเองตอนจบว่าภาพมันจะสภาพเป็นยังไง
keyword อืมเละแน่
เออ ตอนนี้กูวาดอะไรอยู่เนี่ย
มองไม่เห็นตัวเอง <laughs> ไม่กู
วาดปกติก็ยากอยู่แล้วยัง
อะไรเนี่ย สิ่งที่กูเห็นนี่คืออะไรอ่ะ
ของกูแน่ๆเลยเฮีย
สิ่งที่กูเห็นนี่คืออะไรก่อน กูตอบได้แค่นี้จริง
เออ
อย่าได้เล่นหมัวนี่อีกนะ
ตามสภาพนะทุกคน
ๆกูส่งกันบ้าน
ที่เต็มที่แล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยดีนะ
โอ้ยกูไม่อยากจะเห็นของตัวเองเลยกูพูดเลยที่กูวาดไว้เนี่ย
อัลบั้มแรกเฮ้ยผมตั้งโจทย์ง่ายมาก
แมวส้ม
เออ
อืม คนรับคนแรกคือกระต่าย
เฮ้ยได้อยู่
อ่า เขามีสีด้วยอ่ะ
หน้าแมวส้ม
เอ้ยได้อยู่
เพราะว่ามันเป็นหน้าแมวส้มยังไงล่ะ
มีหน้าไหม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคอยู่ไอ้เหี้ยแมวเป็นส้มเลยครับเนี่ย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แมวส้ม
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยคำตอบถูกว่ะเฮ้ยสุดยอด
ผมไม่กล้าเห็นของ
เฮ้ย
ส้ม <chuckles> มาเหมือนส้ม
ตัวเองเลย
โอ้ตอนนี้ผมยังไม่กล้าคือผมกล้ามองของตัวเองเลยพี่
จริงไง
เราทำงานกันได้ดีมาก
อยากเห็นของหนูจังเลย
เอ้ยอันนี้ถือว่าออกเลย
อะไรนะ
ของกระต่ายคืออะไรวะ
โคล่าที่มีโคอาล่าข้างๆ
เนี่ย
โคอาล่าที่มีโคอาล่าข้างๆคือหมีอ๋อไอหมีข้างหมีอะนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
อ๋อไอ้เหี้ยมันโคล่าดีกว่าไม่ใช่โคอาล่าไอ้เหี้ย
โคล่าพี่โคล่าพี่
ลูกหมีสองตัว
ลูกมีสองตัวล่าล่าตรวจว่าล่าตรวจว่า
มีสอง
ถูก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 อะไรอ่ะ
แล้วสิ่งที่กูตอบ
ก้อนเนื้อสองก้อน
กูตอบได้แค่นี้จริงๆกูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มารู้แม่งโคตรฉีกอ่ะ
มองไม่เห็นนะ
อืม
ถ่านไฟฉายตรากบ
โอ้
โอ้โ
ไอ้เหี้ย
โห
อุ๊ยอันนี้ภาพ
ห
โคตรยาก
หนูแน่เลยหนูขอโทษอันเนี้ย
อันไหนวะ
โอ้โห
อันเนี้ยเออเนี่ยแล้วอ่านก็บอกอะไรครับเนี่ย
อ่ะจบเลย จบเลย
อะไรครับเนี่ย
ไอ้
เย้ย
เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรถือว่าถูก
สรุปเราตอบคำถามอันที่สอง
โอ๊ย อาจจะไม่ทัน อาจจะไม่ทัน
เสือกถูกตรงอะไรครับเนี่ยอะไรวันเนี่ย
ไอ้เหี้ย เออ โอ้ โอ้ยเหี้ยเหนื่อย
เหนื่อย
โอ้โอ้
โอ้ยคอนเทนต์อะวันเนี้ย <chuckles>
โอ้ย
อืม
เหี้ย
ต้นไม้สี
แล้ว
อยากก็มาวาดรูปอีก
รุ้ง
ต้นไม้สีรุ้ง
แล้ว
อ๋อของฟีน่าเหรอ
โอ้โห
และโดที่มารู้ให้มา
ต้น ต้นไม้สีรุ้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็ยังพอดูออกอยู่นะ
กู กูตอบฉีกมากเลยอะ
แล้วดูอาม
สวนหลังบ้านกับต้นไม้ใหญ่
นี่ไง มันนี่เอง
โอ้โห
นั่นคือส่วนหลังบ้านของมือว่ะ
นี่เอง มันนี่เอง
โอ้โห
กระต่ายก็จัดให้กูเต็มที่เลย
โอ้ น้องป่ายเล่นโคตรใหญ่อะเล่นสวนด้วย
บ้านและสวน
โอเค
ไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะบ้านและสวน
บ้านและสวน
กูว่ากูไม่ผิดนะ
อืม
อืมมารู้ว่าไงวะ
ต้นเบอร์รี่ไฟนอล
มึงตั้งโจทย์เหี้ยมาก
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไอ้สัตว์
แล้วกูวาดได้แค่เนี้ย
แล้วดู
เออครับหมอ
มึงดูนะของมึงมาอย่างนี้นะของมึงมาอย่างนี้นะ แล้วดูหลังจากนี้นะ
มนเทพถือถัง
ไอ้เหี้ยแล้วดูที่กูทำ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ชีวิตโคตรเศร้า
โอ้โอ้ยโอ้ย
เหี้ยเหมือนฟีน่าตอบชีวิตกูแทน แล้ว
โอ้ยหายใจไม่ทันโอ้
โอ้ยไอ้เหี้ย
ชี
ไอ้เหี้ยพอก่อนได้ไหมกูเกรงใจแม่กูแล้ว
ชีวิตโคตรเศร้า ชีวิต
โอ้โอ้
ชีวิตโคตรเศร้า
โอ้น้ำตาไหลน้ำตา
เออ
โอ้ โอ้ โอ้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ โอ้